ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Daily Art Show ค่ะ นี่ ก็ยังนิ่งเหมือนเดิมไม่ยอมเลยนะเอาใหม่เอาใหม่อะขอเข้าสู่รายการ Daily
คือเอา
Art Show อะไรเร็ว
ผม ต้องทำด้วยเหรอ
ทำเร็วเร็วเร็วอะอะไร
เอาเหรอเอาเดี๋ยวว่าให้ผมนั่งนิ่ง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Daily
อาโช
Art Show คุณต้องบอกว่ารุนแรง
จะให้เขารุนแรงรุนแรงเหมือนคุณเหรอ
จะบอกอะไรให้
ว่า
เขาไม่กล้า
เพราะ
เขามีหวานใจอยู่แถวนี้
โอ้
ๆต่อให้มีไม่มีก็ไม่กล้าครับ
สายตาเขามองไปทางนู้น
ครับ
เฮ้ยจะเกี่ยวอะไรด้วยเหรอเนี่ยคุณ
เดี๋ยวข่าวเช้า
อ๋อ
ช่วงสุดท้ายเป็นช่วงแผ่ค่ะเฉลยข่าวเช้า
อ๋อแก้ช่วงแก้ข่าว
ช่วงแก้ข่าว
มันมีอะไรมันมีข่าวอะไร ฮะ
ก่อนแก้ข่าวพูดถึงเรื่องงานก่อน
ครับ
ว่า
เมื่อไหร่จะได้เห็นงานอีกสักครั้ง
ก็อีกประมาณสัก2 ปีครับ
อืมีสัญญาใจ ไว้ว่าอีก2 ปีจะแสดงเดี่ยว หรือไง
ใช่ครับคือประมาณ2 ปีเขาจะถามทีว่าเราพร้อมไหมอะไรเงี้ยครับ
พี่อเดล
ใช่ครับถ้าพร้อมก็แสดงไม่พร้อมก็ขอเลื่อนได้ครับ
แล้วถ้าเกิดช่วงนี้ใครคิดถึงจะดูที่ไหนอะ
เออถึงว่าเลย
เนาะ ถ้าใครคิดถึงอะ
ทำไมไม่เตรียม
ใช่ไหมเพราะว่าทำไมมาเพราะปกติแล้วนะศิลปินเนี่ยถ้าเป็นผู้ดารานักแสดงเนี่ยนะ
เฟซบุ๊ก อ่า อ่า อ่า
เขาจะพยายามไม่ทำตัวเงียบเพราะว่าเงียบแล้วมันจะหายไปเลยเขาต้องมีอะไรแสดงออกมากระปิดกระปอย
ครับ อืม
คือ
ไม่ใช่ปะปาย
ยังไม่คิดว่าตัวเองเป็นศิลปินเลยครับทุกวันนี้
ก็ปอย
อ๋อ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ใช่ครับยังไม่เคยคิดเลยว่าแบบเพียงแต่ว่าไอ้ที่ทำอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเราชอบอะครับ
เหรอ ครับ
แล้วมัน ก็ไม่รู้ว่าแสดงทีนึงก็มีคนดูทีนึงก็ดีใจครับ
อืม
แต่รู้สึกว่าเรา
แล้วถ้าเกิดว่าเขาไปดูใน Facebook เจอไหมงานอ่ะเกิดใครคิดถึงอ่ะ
เจอบ้างครับ
เจอบ้าง
เจอบ้างปกติไม่ค่อยได้เข้าอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
อ่า
เราใช้มันไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่
เอาแล้วตกลงอย่างนี้แล้วคนที่อยากเห็นงานทำไงอ่ะ
เดี๋ยวผมอัพเลยเดี๋ยวผมพยายามเลย
นะแล้วก็ไป
เออ
add ใน Facebook
โอเค เขาบอกคุณแล้วนะครับคุณเข้าไปดู
นะคะแล้วใน add
ถ้าเกิดเขาไม่อัพนะฮะเข้าไปว่าเขาได้
นะคะก็ไป add ใน Facebook แล้วกันนะไปเจอในนั้นแต่เอาเรื่องราวข่าวเช้าดีกว่า
ครับ
อ๋อเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคงานของเขาเหรอ
เทคนิค หลายคนนะถ้าเราไม่ได้ดูในรายการมาเราเห็นแต่งานเนี้ยหลายคนเข้าใจผิด
คิดว่า
เขาต้องใช้เทคนิคพิเศษ
ใช่เพราะเขาเป็นนักศึกษาที่จบมาทางภาพพิมพ์
เออ
มันเขาคงต้องใช้อะไรประมาณอย่างเงี้ย
นี่ เออ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือบล็อกไม้ที่เราแกะแล้วก็
ค่ะ
อุดหมึกลงไปเพื่อจะให้ เราพิมพ์แบบแกะ woodcut แต่เราพิมพ์แบบร่องลึกครับ
อืม ครับ
อืม
เออและนี่ก็จะเป็นลักษณะแม่พิมพ์
อืม
แม่พิมพ์ครับ
ของงานภาพพิมพ์
นะคะ ซึ่งนะคะมันก็จะเป็นออกมาในลักษณะแบบนี้
นะ
นี่นะคะ
ครับเฉพาะตัวแหนนะครับ
เฉพาะตัวแหนนะคะ
ครับ
นะครับ นี่ครับ
เนี่ย
จะสังเกต detail ตัวไหนมันก็จะเป็นรอยของเหมือนสิ่วที่มันขุดลงไป
อ่า
นะมันจะไม่ได้เป็นใบแฉกแฉกแฉก
อ่า อ่านะ
แฉกเหมือนที่เขาเขียนให้ดู
อันนี้เดี๋ยวให้เกิดเดี๋ยวให้เดี๋ยว close up มันจะเห็นนะก็คือว่ามันก็เป็นแบบว่าขูดอะเข้าไป
อืมอืม อืมอืม
นะคะมันไม่ได้เป็นใบแฉก
ใช่
นะคะซึ่งหลายคนไม่เข้าใจนะหลายคนนึกว่าไอ้ที่เขาทำประกวดเนี่ยคือเขาทำด้วยวิธีเนี้ย
เฮ้ยมันเด็กภาพพิมพ์มันก็ต้องมีเทคนิคอะไรบ้างแหละอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เออ เออใช่ไหมแต่นะเราเห็นแล้วไม่ใช่
เออ
ค
ผม่
อยๆ
จริงๆแล้วผมอยากได้เทคนิคมาก
แต่หาไม่เจอ
คือใครบอกก็ได้สอนผมหน่อยคือผมอยากได้จริงๆเพราะว่ามันเมื่อย
เออ เดี๋ยวอย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมเห็นตอนแรกผมก็เทคนิคแน่ๆ
ไม่ตอนแรกดิฉันเนี่ยคิดแค่ว่านะคะคุณผู้ชมว่าแต้มแต้มแต้มแต่ไม่คิดจะต้องมาแต้มสามแฉก
เออ อ๋อ
จริงๆ
สามแฉก
จึ๊ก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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
เคยคิดว่าจะเอาแหนนะครับไปช้อนลงมาปึ๊บแล้วก็
แหม
แปะลงไป
ไปให้มันอย่างนั้นเลยแล้วผมก็จะเอาอะไรเคลือบเอาจริงๆแต่แบบว่าเฮ้ยแล้วมันจะดีเหรอวะแล้วมัน
อ่า
จะเสียหรือเปล่าวะเขียนเอาดีกว่า คือแบบมันรู้สึกว่า
อืม
ครับ
มันก็อยากได้อะไรเร็วๆอะครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่
แต่สุดท้ายแล้ว
มันไม่ได้
เหมือนเดิมครับก็เหนื่อยเหมือนเดิมไม่ว่าจะทำภาพพิมพ์หรือว่าทำเพนครับก็เหนื่อยเหมือนกัน
ก็อย่างภาพแบบว่าเขาก็แกะซะแบบยิบซะขนาดนั้น
ใช่ถึงจะใช้เทคนิคช่วยแต่ว่าทุกสิ่วที่เขาลงเนี่ย
มันดีอย่างเดียวคือว่ามันสามารถพิมพ์ได้หลายแผ่นครับ
มันทำซ้ำได้ อืม
อืม
แต่ว่าตอนแกะก็เหนื่อยเหมือนกันครับเหนื่อยเหมือนแต้มเหนื่อยกว่าอีกครับ
อืม อืม
อืมอืมเพราะมันต้องใช้แรง
ใช่ครับ
นิดนึงเก่งมากกว่าด้วย
อืม อืมก็เลยต้องมานั่งแต้มเอา
อืม
ค่อยๆแต้มไป
อืม
แต้มไปเรื่อยๆ <laughs> มีไหมมีคนถามว่าจะแต้มไปถึงไหน
ไม่มีครับ
อืมแต่เขาก็ยอมรอให้แต้มอย่างนั้น
จริงๆคน เขาคงสงสัยว่าแล้วจะเหนื่อยทำไม คืออาจารย์ประพันธ์นะแกก็เคยเห็นผมว่า
ค่ะ
ครับ
เหนื่อยอะเนี่ยจะเขียนทำไมเนี่ย <laughs> เขียนแบบอะไรที่มันน้อยๆสิมัน
<laughs>
อืม
จะได้ไม่เหนื่อยเราแต้มแบบนี้มันช้า
อ่า
อืม
อ๋อแบบงานแกเป็นนามธรรม
ครับ
อืม
หน่อยๆก็เร็วกว่า
แต่พี่บอกนะคะว่าก็นะคะแนวใครแนวมัน
อืมแล้วยังจะยังเขียนแหนต่อไปอีกไหมหรือว่ามีอะไร
อืมชอบ
ไอเดียใหม่ๆเข้ามาหรือยังหรือว่า
ก็พอตอนชุดแหนเนี่ยมันก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่มันเป็นท้องฟ้าครับ
ค่ะ
ท้องฟ้าที่สะท้อนน้ำครับ
อ
อื
ื
แต่
มอืมอืมอืม
งานผมส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของ
ม เงาสะท้อนนะคะ
สเปซเยอะๆครับดู
ค่ะ
ครับ
อะไรที่มันเวิ้งว้างเวิ้งว้างแล้วแบบ
อืม นั่นเป็นคนขี้เหงาชอบเลยเวิ้ง
ไม่รู้ครับแต่คนเขาชอบบอกว่าดูงานผมแล้วเหงา
ใช่ใช่
แต่ผมก็ไม่รู้ครับแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบของผมแบบเนี้ย
อืม
อะไรที่มันกว้าง
คนเห็นงานนั้นเหงาแต่เขาอาจจะมีความสุขในความเหงาอยู่ตรงนั้นอะไรประมาณนั้น
อืม เหงาแบบมีความสุข
เออ
ๆมันดูร่มรื่นนะครับ
เออแล้วถามว่าเป้าหมายในชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วอยากทำอะไร
อืม
ตอนเป้าหมายแรกๆเลยคือผมอยากสอนหนังสือผมอยากเป็นครูครับ
อืม
อืม
ก็ เขาไล่ออกหมดครับ
เป็นครูที่ดี
ไม่รู้ดี
<laughs> ไม่ใช่
ครูที่ดีมักจะอยู่ไม่ได้หรือไง
คือเดิมทีเนี่ยผมอยากเป็นครูเพราะว่าตอนเราเรียนเนี่ย มัน ผมมาคิดย้อนกลับว่าถ้ามีครูที่สอนเราเรื่ององค์ประกอบศิลปะตอนสมัยปวช ตอนเรามาสอบเราก็น่าจะรู้เรื่ององค์ประกอบ
อืมอืม
บ้างเอ้ยมีคนสอนนี่หว่าเราก็อยากจะสอน
อืม
หรือว่าเราเรียนมหาลัยเนี่ยผมก็อยากจะเจอครูที่แบบว่าตรงเวลามาตรงเวลาสอนตรง
อืมอืม
อืม
เวลา
อืม
ค่ะ
ไม่ได้สั่งงานแล้วเดินออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
อืม
ผมอยากเป็นประเภทนั้นนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยู่ก็ตั้งใจเรียนก่อนเขาต้องบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ได้จากเขาคือเขาเป็นคนที่ขยันมากเขาบอกว่าเขาบอกเขาเป็นคนไม่เรียนเก่ง
ใช่ ใช่ครับ
เขาเลยต้องขยัน
อืม
ซึ่งคำนี้เป็นสิ่งที่ชอบมากเลยว่าเด็กหลายคนเนี่ยเดี๋ยวนี้
ครับ
ไม่เก่งแถมเกรียน แล้วก็ไม่ขยันด้วย
ครบ ครบครบเครื่องนะ
ไม่เก่งแถมเกรียนแถมนึกว่าโลกหมุนอยู่แค่ในรอบตัว
อืม
แต่เด็ก
เองไม่สามารถก้าวออกไปข้างนอก
สมัยใหม่ เขา
อืม
เก่งครับเขาแต่งตัวเก่งครับดูนี่เป็นอาร์ตมากเลยแล้วเขาเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหไอ้นี่มึงต้องเก่งแน่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อืมแต่ทำอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
อืม
ผมไม่แต่งตัวเป็นครับ
แต่งตัวเป็นอย่างเดียวนะคะแต่การทำงานมันวัดกันที่ฝีมือ
ยังตัวเป็น อืม ครับครับ
การทำงานมันวัดกันที่ความตั้งใจมันวัดกันที่ความขยัน
อืม อืมอืม อันนี้ต้องฝากเด็กๆนักเรียนศิลปะดูรายการเราเยอะนะ
ฝากเด็กๆนักเรียนศิลปะด้วยใช่นะคะว่า
ครับผม
ไม่เก่งไม่เป็นไรแต่ต้องขยัน
ใช่
อย่างที่คุณครูเขาขยัน
ทุกๆคนทุกๆคนที่เราสัมภาษณ์มาเน้นเรื่องการขยัน
ทุกคนขยันและรวมทั้งเนี่ยค่ะชัชวาลก็ขยันมาก
ครับ ครับ
เห็นที่เขาทำแล้วอ่ะเห็นที่เขาค่อยๆค่อยๆทำลงไป
อืม
ใจเขาจดจ่อกับสิ่งที่เขาทำมาก
อืม
บอกไม่ตั้งใจไม่เชื่อเลยเพราะเขาตั้งใจในทุกๆงาน
ครับ
ในวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
คะที่ให้เกียรติกับทางรายการเราอ่ะเรามีของมาฝากนี่เลย
ปึ๊บอันไหนก่อนดี
อันนี้ก่อนเลย เพื่อความสวยงาม
เพื่อความหล่อเหลาของคุณมากขึ้นเรื่อย
และ เรามอบผลิตภัณฑ์เวเลนดอฟนะคะ
ๆครับผมเป็นเครื่องสำอางดีๆจากวิลเลนดอฟ
นี่ อธิบายนิดนึงนี่เลย
อธิบายนี่ก็คือโฟมล้างหน้า
ผมล้างหน้า
นะครับ
หน้าใสเป็นศิลปินก็ต้องนิดนึงต้องดูแลตัวเองหน่อยนะคะอันนี้จะเป็นนะคะ
ดู ทำหน้างอ
firming
firming
ทำแล้วหน้ากระชับ
ทำไงนะตบใช่ไหม
ใช้แบบตบใส่แบบที่มือแล้วก็ค่อยๆ
ตบขึ้นแล้วจะหน้าเด้งตบลงหน้าจะเหี่ยว
ปบ นะคะและสุดท้ายก็จะมีไอ้ตัวนี้เลยนี่อันนี้ใช้ดีมาก ใช้แล้วหน้าใสกริ๊บ
โอเค
ไม่ใช้เอง ให้คนรู้ใจใช้ก็ได้
เออ
อันนี้นะคะใช้ดีมากๆนะคะและนี่
เดี๋ยวใช้เองเลยครับใช้
สี อาร์ ติก
สี artistic
สีดีของคนไทย
ใช่คนไทยทำศิลปินไทยใช้
นี่เลยนะคะ
ครับผม
อันนี้เป็นอะคริลิกนะคะ ในนั้นเนี่ยจะมีเนี่ยแบบโหดละ
อะไรจ๊ะ
อันเนี้ย สีแดงยุทธกา
สีแดงโยธกา
สีเขียวกฤษณะ
อ่า
แล้วก็สีม่วงวาสนาหาอยู่
เอออยู่ในนั้นแหละ
นะคะ นะคะนี่มอบให้นะคะ2แพ็คเลยนะคะ และต้องขอขอบคุณค่ะ สปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะบริษัท TQM ค่ะ
รถนิสสันครับ
ค่ะ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ
ใช่ครับ
นี่คลิกไลค์
ไลท์แฟนเพจ
แฟนเพจและตอนนี้นะคะเรามีคอลัมน์ศิลปะนะคะ ชื่อคอลัมน์ Diary Art Society ในหนังสือพิมพ์
อาร์ตโซไซตี้
Dara Daily นะคะซุบซิบซุบซิบอยากรู้ว่าศิลปินทั้งหลายใครทำอะไรที่ไหนยังไงต้องติดตามในหนังสือพิมพ์
ซุบซิบซุบซิบ ศิลปินทั้งหลาย อืม
Dara Daily ค่ะ วันนี้นะคะเราทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ